สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ พบกันเช่นเคยกับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม แถลงนโยบายยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน เสนอ 5 แนวทางแก้ปัญหาชาติเร่งด่วน เพิ่มทักษะบัณฑิตจบใหม่จบแล้วมีงานทำ เห็นผลเป็นรูปธรรมใน 1 ปีค่ะ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม แถลงนโยบายเร่งด่วนเพื่อให้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้มีความโดดเด่นเป็นที่2ของอาเซียน ใกล้เคียงกับประเทศสิงคโปร์ พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนระดมสมองหาโมเดลต้นแบบแก้ปัญหาประเทศในการสร้างเครือข่ายโครงการ 1 อุดมศึกษา 1 พื้นที่ช่วยประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายใน 1 ปีกำหนดไว้ 2 แนวทางได้แก่แนวทางการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนที่สามารถดำเนินการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ภายใน 1 ปี ประกอบด้วย 1. โครงการเพิ่มทักษะบัณฑิตจบใหม่ ด้านทักษะดิจิทัล และเรียนรู้ในสถานที่ทำงานจริง โดยจะให้ทุนการศึกษากับบัณฑิตจบใหม่จำนวน 250,000 คน ที่สมัครใจเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพพิเศษ เน้นพัฒนาทักษะการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีหรือ Digital Literacy โดยเป็นหลักสูตร 1 ปี จบแล้วเข้าทำงานโครงการบัณฑิตอาสาเพื่อพัฒนา Digital Literacy ให้กับประชาชนในพื้นที่ หรือต่อยอดความรู้ไปสู่อาชีพใหม่ เน้นการปฏิบัติจริงกับภาคเอกชนที่ต้องการจ้างงานหรือรัฐวิสาหกิจชุมชน 2. Thailand Mega Hackathon หรือการเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมกันเสนอปัญหาระดมสมองและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อหาโมเดลต้นแบบมาแก้ปัญหาให้กับประเทศ โดยอว.จะสร้างพื้นที่ในการมีส่วนร่วมที่เปิดกว้างให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงเท่าเทียม 3. Thailand Foresight Consortium หรือการสร้างเครือข่ายในการมองอนาคต ซึ่งฐานของการพัฒนาทักษะในการจับสัญญาณแห่งอนาคต และมองไปในอนาคตให้แก่บุคลากรของอว.ทุกแขนงต้องสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนมากที่สุด 4. นำพลังปัญญาเพื่อพัฒนาชาติ 1 สถาบันอุดมศึกษา 1 พื้นที่ ซึ่งแต่ละสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ จะต้องมีพื้นที่รับผิดชอบต่อสังคมที่ชัดเจน และนำความรู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนและชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และ 5. เปลี่ยนคนเกษียณเป็นพลัง เพื่อพัฒนาทักษะงานในโลกดิจิทัล หรือทักษะงานเฉพาะที่ยังเป็นที่ต้องการสำหรับภาครัฐและเอกชน และสำหรับกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของกระทรวงได้แก่ 1. การสื่อสารที่แม่นยำ 2. ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 3. การบริหารจัดการกองทุนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอื่นได้ 4. การพัฒนาทัศนคติในการบริหารจัดการ 5. การตอบสนองต่อผลการดำเนินการ โดยจัดทำฉากทัศน์และนโยบายทางเลือก ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ที่สำคัญสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญในลำดับแรกของการทำงานจากนี้ คือการร่วมแก้ปัญหาจากวิกฤตโควิด -19 ที่อว.จะต้องช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นยา นวัตกรรม ห้องความดันลบ หน้ากากอนามัย N95 ที่กระทรวงเป็นผู้ผลิตเอง นอกจากนี้จะต้องช่วยเหลือผู้ว่างงาน คนตกงาน อย่างเป็นรูปธรรมและเร่งด่วนที่สุดค่ะ
นอกจากทุเลาการว่างงาน อันเนื่องมาจากปัญหาโควิดทุเลาการว่างงานของนักศึกษานะครับ เราก็ยังจะทำให้กระทรวงของเราเนี่ยเป็นกระทรวงที่มีวิทยาการมีข้อมูลมีนวัตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับ โควิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัคซีนไม่ว่าจะเป็นด้านยาที่ใช้ในการรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมห้องความดันลบหรือว่า หน้ากาก N95 นะครับ ที่เราจะ ผลิตเองนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะให้ กระทรวงอว.ของเราเนี่ยสร้างผลงานออกมาให้มากที่สุดนะ หันทิศหันทางกระทรวงเนี่ยให้ไปสู่การตอบสนองปัญหาในเชิงปฏิบัติให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ เราเห็น นะฮะเยาวชนในเวลานี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าเขาเป็นพลังที่สำคัญของบ้านเมืองเขามามีบทบาทต่างๆในบ้านเมืองนะครับ ก็มีหลายฝ่ายนะครับ มีทั้งฝ่ายที่เคลื่อนไหวอยู่แล้วก็มีฝ่ายที่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวเฝ้ามองอยู่นะครับมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่ คัดค้านนะครับ เราก็จะ ถือว่าเยาวชนเนี่ยเป็นผู้ช่วย ของกระทรวงเราเป็นพลังของกระทรวงเรานะครับที่จะต้องดึงเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเข้ามาช่วยคิดช่วยทำนะครับ เราก็จะเชิญ ผู้นำ นักศึกษานะครับผู้นำเยาวชนนะครับใน หลายๆวงการเนี่ยมาคุยนะครับอาจจะคุยกับ มาคุยกับผมด้วยนะมาคุยกับผมด้วยก็จะ จัดในเวลาไม่นานนักนี้นะครับ เพื่อจะให้พวกเขาเป็นพลังสำคัญของบ้านเมืองยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ได้สั่งการไปก็คือว่า อยากจะให้ กระทรวงอวของเรานะครับ ผลักดันให้งานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศเนี่ย นะครับ ขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้นะครับ อีกประการหนึ่งผมได้สั่งการไปว่า ให้ไป ทำแผนนะครับ ภายในเวลา1 เดือนเนี่ยไปทำแผนมาที่จะให้ มหาวิทยาลัยเนี่ย ทั้งหลายเนี่ยซึ่งอยู่กับเราเนี่ย นะครับร่วม200แห่งรวมมหาลัยเอกชนเนี่ยนะครับ ให้ทั้งหมดเนี่ย เป็นเสมือน ตลาด นะครับเป็นเสมือนหน่วยเศรษฐกิจ ที่ใหญ่มาก ทำเป็น e-economic platform นะครับให้บุคลากรให้นิสิตนักศึกษาและศิษย์เก่าด้วยนะครับศิษย์เก่าด้วยค้าขายกัน นะครับ ก็มีตอนนี้ก็มี40แห่งละที่ทำนะครับมีผู้ซื้อผู้ขายในนั้นหลายหมื่นคนนะครับ แต่บางแห่งก็มีเป็น 2-3 แสนคนนะครับ